วันนี้ลูกค้าต้องการเบอร์9เง่าใหญ่ๆ3เง่านะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปเลือกนะคะ ว่าจะเลือกแบบไหนให้ลูกค้านะคะ แล้วก็วิธีการแพ็คด้วยนะคะ ต้นที่เราเลือกนะคะ ก็อันดับแรกเลยนะคะเขาแตกกิ่งด้านข้างนะคะ แล้วก็กางใบแล้ว กาบใบตรงนี้เริ่มแห้งนะคะ ก็แสดงว่ารากของเขาเนี่ยเดินอย่างน้อยๆก็ 60-70% แล้วต้นนี้พอดึงขึ้นนี่รากติดแล้วนะคะ นี่รากทะลุถุงเลยนะคะ ต้นนี้ได้1เง่าแล้วเง่าใหญ่ๆนะคะ อันนี้นี่รากทะลุเหมือนกันนะคะ2เง่า สวยๆค่ะ ทุกต้นนะคะ นะคะ ก่อนที่จะลงกล่องเราก็ต้องมาห่อถุงก่อนนะคะ ห่อให้แน่นป้องกันดินหลุดนะคะ นี่เลยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะห่อถุงเรียบร้อยเราก็จะไปลงกล่องเลยนะคะ ไปค่ะ ต่อไปก็เป็นขั้นตอนการเอาลงกล่องนะคะ หลังจากที่เรามัดถุงเรียบร้อยนะคะ วางแล้วก็ใช้เทป ก็จะวางสลับหัวกันแบบนี้นะคะ แล้วก็ ล้างถุงตุ้มนะคะ กับกล่องยึดไว้ให้แน่นๆเลยนะคะ ป้องกันการเลื่อนนะคะ ก็ยึดติดกล่องไว้ทั้งสองด้านเลยนะคะ เพราะว่าต้นไม่เต็มกล่องเราต้องยึดให้แน่นแบบนี้ ถ้าต้นเต็มกล่องจะง่ายนะคะ ปิดแพ็คเรียบร้อยนะคะ ด้านนอกก็ต้องยึดแน่นหนาเหมือนกันนะคะ นี่คือขั้นตอนตั้งแต่เริ่มต้น จนลงกล่องเรียบร้อยนะคะ แน่นหนาทุกด้านนะคะ การแพ็คลงกล่อง พร้อมเดินทางนะคะ สวยงามเรียบร้อย ค่ะ ร้อยค่ะ จัดแพ็คให้เรียบร้อยนะคะ ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์9ต้องการด่วนๆนะคะ บุรีรัมย์จัดส่งวันนี้อีก2วันไม่เกิน2วันนะคะ ถึงบ้านแน่นอนนะคะ